หลายอยู่รถ
อยู่อุ้มบอกหลายคันตีรถเลย
มันต้องมาจอบเรื่อยๆดิ
จอดโดนหลาย
ไอเบนมัน ไอเบนเนื้อ
ขวดที่3ไป ทางพุ่น
เมียนครับ
เอา
เทศแล้วครับ
เทไป
เทศแล้วครับ
ต้องขวดนี้ไม่ขวดสามนี่ดิ คือว่าต้องขวดนึง
ไอ้แม็กเจ้าเทไป
ที่แล้วเราที่
ใส่น้ำมันครับพี่น้องใส่เงี้ยวๆดิพี่น้องครับ
สามแท้ครับ ครบพอดีไอ้
อีสานตอนบนครับนี่ครับการละเล่นครับโคมไฟ
มันรู้
อีสานตอนล่างที่มันบังไฟโบก
คือว่าอันนั้นตันขอบตันขอบกระแทกเอาดิ
ตันนี่เราเมื่อยกัน
มันลงไหนไม่ดี
ลุงซาเนาะเครื่อง
ลมก็อย่างมียักน้อยครับก็ร้อยนะครับสนามก็ร้อยบันโดครับที่เคยจูดที่เคยลงให้พี่น้อง FC เบิ้งครับ นี่
จอลมเดือไปทางตะวันออกอยู่ตะวันนี้
เหมือนไป
กลับอีกด้วย
สิได้ยับออกไปเดือนพุ่นแล้ว
ยับแล้วมันยับบ่ได้
พุ่นละทางพุ่นละ
ปลาหลัง
นาฬิกาผู้ใดจับครับ
ในกามาเกอร์ เวลา รบกวนด้วยรบกวนด้วย
เบิดได้
ครับหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ว่าขวดสุดท้าย
คนสุดท้ายรอน้ำมันลงนี่สามคน รอน้ำมันลงอยู่
ทันเลยวะ
ตันเนี่ยว่าคือแม่บอกกันทัน
ขอบสั้นโยกโยกโยกกันหน่อยมันมีฮอนฮอนลง
รอน้ำมันลงเข้าหนึ่งพี่น้องครับ
ไปพุ่นเดียวจะมาตำกูแม่
แม่นแม่นนี่ยับไปพุ่นละคือ เอากำลังยับไปพี่น้องครับต้องหัน
ยับไปตาก
ยับไปตากแดดพี่น้องควายหนีบ่ได้ห่มไม้ มันแดดดิ
เว
ลา ยางมาผีได้เวลา ยับอีกยับอีก
เอามาเตี้ยนี่
ชื่อนี่ละ
เอา
นี่ละ
เช็คลงพี่น้องครับ
ไฟบักแห้ง
เอาย้ำหาย้ำหา วนไปลงนี่แหละ มัน เอาถือกระเจ้ากัน นี่ไปจูในโฮมพุ่น
ไปดู
แม่ใจล่มมันลงบุญครับ
ไปจูในโฮมมันก็ได้คัน
ไปห่มนี่ละ
จุดโฮมนี่ก็ได้คันล้มลงไปพี่ เอาสิ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเอาจับบี
กรรมการนะ
จุดแม่
ขออนุญาตผมนะพี่น้อง หนึ่งสองจุด
จุดแล้วครับจุดแล้ว
จุดแล้วครับพี่น้องครับ14แผ่นครับ3เสา ทางตั้ง ลำตัวสวยงามครับ เอาถึงแล้วไปก่อนแล้วพี่แม็กมัวตาไปก่อนครับ ช่างขวัญก็นำก้นไปครับว่าแล้วลมมันไปพูน
ผมก็ดีแล้วมันขามไปแล้ว
บ่ได้ยัดเด้อครับโอ้ยเหลื่อมเลยเด้อพี่น้องเอ้ย คันภาพบ่ชัดเจนก็
โอ้แตกเตาจ้ะบ่แตกไอ้บ่มีป้องแตก
เอาพี่แม่กูตาหน่วยเหลี่ยมหน่อยเด้อครับหน่วยบนพุ่น ช่างขวัญนี่หน่วยเหลี่ยมใหญ่นี่ควนขึ้นไปแล้วเอาบังกันครับพี่น้องคม เอาขวามือนี่หน่วยหน่อยพี่แม่กูตาครับหน่วยใหญ่ใส่มือของ ช่างขวัญครับ โอ้ยมันบ่เห็นอีพี่น้องมันเหลี่ยมเลย
แม่งใหญ่มั่วเลยวะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยขอผมกัน ที่ใส่ละโคมมัน เอา
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เดี๋ยวเราโค้มพี่น้องโอ้พี่โอ้ยน้ำหาโค้มก็เห็นกล้องกระไดมันเหลี่ยมพี่น้อง ช่างขวัญด้วยลางครับพี่น้องครับแม่กู้ตาด้วยบน
คนสร้างขวัญก็เป็นตะยานตะขอบอยู่นี่พ่อเด้อ ครับครับครับตะขอบอยู่ ผมคิดผมอยากมันวนขึ้นมาไหม
กันขอบอยู่หน้าผาเจ้ากันไปซะเอาง่ายๆกันมีตะนองตะนุงดอก
เจ้าที่เห็นละ
เอาช่างขวัญกัดควนถวาดคงนงนงเลยพี่น้องครับ
ลมบอกแห้ง
เอา ควนอ่ะ
คนคือตีบเขียวอยู่บ่ได้กับทีมขอบอย่างเดียวที่ทางนี้บ่สนใจดิ เมียนครับ
เอา ช่างขวัญนี่ถอดคงนงนงเลยพี่น้องเอา
หัวดีเขาเนาะ มายัน
เอา ส้วมสุดเด้อพี่น้องเด้อ
ยันบ่ผิดอยู่
เอา เอาลูกนี่แหละพี่น้องครับ
เอาขึ้นนิ่งไปดิ
บ่ต้องถือบ่ต้องถือบ่ต้องถือเขาบ่ต้องถือ
บ่อีอะ
บ่ต้องถือ
เอา ของสั่งแม่คูตาทิมขวาครับพี่น้องครับใหม่ช่างขวัญได้กินครับ
ท่านหัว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  ท่านหัว
ท่านหัว
แล้วครับพี่น้องครับ ต้องหันช่างขวัญมุมไปครับพี่น้องครับ มันใส่ช่างขวัญกันนี่
ไปป่าไม่เบิด
ใส่ที่เป็นเงาๆลักษณะนี้นะครับผมส่วน
ครับปีนี้
มาดีมาดีเขาก็มานี่แหละแต่กี่ยักไปใส่
พึ่งมากครับตะกี้บ่ได้
เอาทางคนดีเป็นแม็กคูโบต้าครับ
ไปอยู่
ซุ่มซ่อม
เฮียนนอกกันวะเฮียนหลังนอก
งานพลาดไปครับ
เฮียนตัวหลังนอก
ใส่พี่น้องครับ
อยู่หนองบุงนี่
หลังนอกใส่
หน่อยย่างทีนะครับแต่ว่าหน่อยครับซ้ำแขนหมดละ แล้วนี่พี่แม็กเป็นที่แก้ครับแก้ทาง กำลังใส่ๆครับพี่น้องอดใจรอเข้าเดียว
แชมป์แล้วเพิ่นไปเฮ็ด
ครับพี่น้องครับ
บ่คือ
คู่ที่สอง คู่ตาวันนี้แก้มือครับ
ไม่ได้แชมป์แล้วนี่คือเนาะ
คนก็ใส่ ตามสูตรแล้วครับพี่น้อง
ช่วยแล้วรางวัลละบ่ได้คือเนาะ
ทางนี้ก็สิ แม่กู้ตาวันเฮียครับพี่น้อง พุ่มแตกเปาะออกมาหันพี่น้องแตกก็ค่อยดังเปาะ
ลืมท่าเก่าซะเลยบุ
ท่าดิเต็มพร้อม
ใส่งามพี่น้องครับ
จนเป็นคู่เก่าอ่ะ
ลำบดีอย่าไปโทษปี้โทษกอง เอาตามสูตรตามสูตรอย่าลืม ไปเรื่อยไปเรื่อย
มีกวางมีปีแต่ว่าลืมฉาบปี
บ่เพียงหรอก
เงี้ยคม
แต่มีข้างนอกมีข้างนอก
นัดกันจุดครับพี่น้องครับสนามก็ร้อยบันดู ตอนจุดครับ เอาจุดแล้วพี่น้องครับ หัวมือจอนี่พี่แม่กู้ตาครับ เสียเลี้ยงใส่มือนี่สร้างผลครับพี่น้องครับ พี่แม่กู้ตาไปก่อนครับ
นับถอยหลังเด้อ
สร้างผลกันน้ำกลนไปครับ เอา
เอ้าคือหยังดอก มันแตกข้างอยู่เลยมึงเกี่ย
ไปไฟสวัสดแล้วใหม่แล้วน้อยเท่งใหม่แล้วครับพี่แม่กู้ตาใหม่ เหียทั้งสองน้อยแล้วพี่น้องครับ เบิ่งสั่งขวัญสิหลอดบ่ครับหมอลมจุด
มันใหม่มองเกียร์ธรรมดาให้เกียร์
บ่เกียร์แก้วแก้ว สู้มือนะพี่น้องครับ เบิ่งของสั่งขวัญครับพี่น้องหลอดบ่ โอ้สั่งขวัญมาดีครับนั่นนี่
มันเป็นน้ำข้นหน่อยหุ้ยใหญ่
กันยังไม่ไปติดกันนะ
เกาเต็มเป็นคู่เลย
บ่เต็มบ่เกี่ยวหรอก ข้อมบ่ได้ดิน ขึ้นงามพร้อมไฟดีพร้อม
ขึ้นนิ่งวะครับเขา ขยับเลย
ซุ่มมึงกันนะพี่น้องเห็นบ่โอ้ยคม ครับของสร้างขวัญครับ
ว่าเดี๋ยวขนาดนั้นเถื่อนไม่เงา ไม่จะไม่สั่น
เออขนาดโคตรเพิ่นบางอย่างเพิ่นยังบ่เป็นหยัง
ไปลูก
กูต้องถูไม้แล้ว
โอ้แรงครับพี่น้อง
อย่าเขาเปียว ดึงกันไปเลย
หน่วยนี่มันสิเรียนโพดดิขึ้นไปปากมัน หูแม่นปากมันหูแม่น
ถอยหลังกันไปนาที
ตูนเลยเห็นบ่
ขาดแล้วพี่น้องครับ ของสร้างขวัญก็ขาดครับพี่น้องครับ
ใช่ล่ะ
แล้วที่นี่ก็สิ มีสองคู่ครับพี่น้องครับแค่นี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เฮ้ย